สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อยค่ะ วันนี้ป้ามีเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นหมูมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ กะทิ ป้าจะใส่เป็นมะเขือยาวกับมะเขือพวงนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยค่ะ ใบโหระพาใบมะกรูดค่ะ ปรุงรสกันง่ายๆค่ะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนี้เป็นกะทิกล่องนะคะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากเอาหัวกะทินะคะ เคี่ยวสักครู่ค่ะ วันนี้ป้าใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เคี่ยวไปสักครู่นะคะ ถ้าเป็นหัวกะทิเริ่มแตกมันนะคะ เราก็ใส่น้ำพริกแกงไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกแกงที่ป้าทำไว้เองนะคะ แช่แข็งไว้ค่ะ ผัดไปสักครู่ค่ะ ป้าก็จะตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่ไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ปรุงกันได้ตามชอบเลยค่ะ น้ำปลา กะทิกล่องนะคะ เขาจะไม่ค่อยแตกมันนะคะ แต่ป้าก็ชอบนะคะ พอมีมันแล้วจะไม่ค่อยชอบทาน ค่ะ อันนี้ป้าก็ผัดจนใช้ได้แล้วนะคะ ป้าก็จะค่อยๆใส่กะทินะคะ ลงไปอีกค่ะ เพราะว่าวันนี้เราใช้เป็นลูกชิ้นนะคะ เราไม่ต้องเอาลงไปผัดค่ะ ป้าใส่น้ำพริกไปน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผ็ดค่ะ สมาชิกจะทานไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดพล่านแล้ว เราก็จะใส่ลูกชิ้นหมูลงไปค่ะ ทีนี้เราก็รอให้ลูกชิ้นของเราสุกนะคะ ตามด้วยมะเขือยาวค่ะ ป้าใส่มะเขือเยอะมาก เพราะว่าป้าจะทานแต่มะเขือค่ะ เลือกทานแต่มะเขือ เราก็จะปรุงรสชาติเพิ่มนิดนึงนะคะ ป้าก็จะใส่ไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาไปอีก1ช้อนโต๊ะ พยายามกดมะเขือให้จมน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาจะดำหมด เขายังอ่อนไปนะคะ ค่ะ เมื่อรสได้ตามที่เราต้องการแล้วป้าก็จะใส่ พริกชี้ฟ้ากับมะเขือพวงลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะตามด้วยสุดท้ายให้กระเดือดขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะตามด้วยใบโหระพาและก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใครจะใส่กระชายไปก็ได้นะคะ กระชายเนี่ยจะนิยมใส่ในแกงเขียวหวานปลานะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะตามด้วยใบโหระพากับใบมะกรูดฉีกค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ทานกับข้าวร้อนๆนะคะ หรือว่าทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ สำหรับป้าแล้วเมนูนี้นะคะ จะต้องบุบพริกขี้หนูสวนใส่ไปด้วยสัก 5-6 เม็ดนะคะ ก็จะหอมอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ อร่อยแบบง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแกงเขียวหวานลูกชิ้นหมูของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เวลาทานนะคะ ป้าก็จะทานกับขนมจีนค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านะคะ สวัสดีค่ะ เอาไปให้คุณยายก่อน